Raindrop on the blacktop, hot stuff, feeling like a robot.
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ InScents Channel นะครับสำหรับวันนี้นะครับก็จะมารีวิวน้ำหอมที่มาจากค่าย Juicy Couture ครับซึ่งตัวนี้ก็เป็นตัวสุดท้ายแล้วนะครับของร้านคุณวรรณภานะครับที่นำมาให้รีวิวกันแล้วก็ต้องขอขอบคุณอย่างมากเลยทีเดียวที่ว่าให้มาแบบว่าเยอะมากๆแทบจะทั้งบ้านของ Juicy Couture เลยนะครับตัวนี้ก็จะเป็น2ตัวสุดท้ายครับนั่นก็คือ Viva La Juicy Gold และ Viva La Juicy Noir ครับ Viva La Juicy Gold กับ Viva La Juicy Noir เนี่ยเนื่องจากว่ากลิ่นมีโทนค่อนข้างใกล้เคียงกันแล้วผมก็ให้คะแนนค่อนข้างเท่ากันด้วยดังนั้นนะครับตรงท้ายๆคลิปผมจะให้คะแนนทีเดียว2ตัวเลยนะครับทีนี้เรามาดูตัวแรกก่อนเลยดีกว่าครับสำหรับ Viva La Juicy Gold ครับตัวนี้เนี่ยออกวางจำหน่ายในปี 2014 นะครับในรูปแบบของ Eau de Parfum ครับก็จะมีขนาด 30 50 แล้วก็ 100 ml ครับ Perfumer นะครับคือคุณโฮโนอินบลองส์นะครับแล้วก็มีคอนเซปต์เป็น Floral Fruity Gourmand Fragrance for Women นะครับเป็นลักษณะของน้ำหอมที่เป็นแนวแบบผลไม้แล้วก็ดอกไม้แล้วก็มีความอร่อยด้วยนะครับก็มี top note เป็น Wild Berry นะครับ Middle Note เป็น Honeysuckle และ Jasmine Sambac นะครับตัวนี้แล้วก็ Base Note เป็น Caramel Vanilla Amber และ Sandalwood ครับกลิ่นจะเป็นอย่างไรนะครับลองมาลองกันเลยครับ กลิ่นเปิดของตัวนี้นะครับเป็นลักษณะของครีมที่ออกแนวจืดๆเล็กๆนะครับแล้วก็จะมีกลิ่นของตัวดอกสายน้ำผึ้งนะค่อนข้างชัดเจนเลยนะครับเปิดในตอนแรกเลยแต่ว่าตามมาด้วยกลิ่นที่เป็นมะลิแล้วก็จะมีความหวานของเบอร์รี่เบาๆนะตัวนี้เนี่ยจะเป็นกลิ่นที่เหมือนไวน์เบอร์รี่เป็น top note แต่ว่ากลิ่นที่ออกมาเนี่ยมันจะออกมาค่อนข้างช้านิดนึงครับกลิ่นพอ stable แล้วนะครับจะมีความเป็น fruity ที่มีความครีมๆแล้วก็ลักษณะคล้ายๆกับเค้กที่มีแบบไวน์เบอร์รี่อยู่ข้างบนน่ะคือเป็นลักษณะของเค้กที่มีเบอร์รี่อยู่ข้างบนก็จินตนาการว่าเป็นเค้กวานิลาเนาะแล้วก็มีเบอร์รี่อยู่ข้างบนประมาณนั้นนะครับกลิ่นนะครับให้ความรู้สึกเหมือนเป็นสาวที่มีความน่ารักมีความน่าทะนุถนอมแฝงความขี้เล่นเล็กๆนะครับตัวนี้เนี่ยจะเป็นลักษณะผู้หญิงที่ค่อนข้างจะมีความสดใสแล้วก็ร่าเริงกำลังพอดีแล้วก็มีความเรียบร้อยกำลังพอดีคือมันเป็นกลิ่นที่ออกแนวกลางๆนะครับมีความหวานครีมๆแล้วก็มันจะแอบมีความหวานแทรกๆด้วยนิดๆนะครับในตอนที่แบบว่าเผลอๆนะตัวนี้เป็นกลิ่นที่ค่อนข้างทำออกมาได้สมบูรณ์พอสมควรเลยลักษณะของกลิ่นเนี่ย จะมีความนุ่มนวลนะครับแล้วก็จะค่อนข้างไม่มีอะไรโดดอะคือกลิ่นเนี่ยเป็นอะไรที่ดมละมุนมากๆนะครับถึงแม้จะเปิดมาเนี่ยอาจจะแอบหวานเล็กน้อยนะสำหรับตัวนี้นะครับแต่มันไม่ได้หวานเลี่ยนนะแล้วลักษณะของกลิ่นเนี่ยเป็นลักษณะของกลิ่นที่ค่อนข้างจะให้ความรู้สึกที่เหมือนกับ มีความหรูหราอยู่เบาๆนะครับมีความแบบดูเลอค่านิดๆน่ะคือมันลักษณะของกลิ่นดูแพงๆหน่อยๆอะ คือไม่แน่ใจเหมือนกันว่ารู้สึกไปเองหรือเปล่านะแต่มีความรู้สึกว่ากลิ่นเนี้ยมันจะมีความฮารูฮาราเล็กน้อยอะครับสำหรับตัวกลิ่นนะคือก็ถือเป็นกลิ่นที่เปิดออกมาดีมากๆเลยนะครับและลักษณะของกลิ่นที่พัฒนาบนผิวของผมนะครับจะเป็นลักษณะของกลิ่นที่ค่อนข้างจะมีความหวานนวลๆนะครับมีความแบบละมุนละไมมากเลยทีเดียวกลิ่นนี้เป็นกลิ่นที่ค่อนข้างชอบเลยทีเดียวนะแล้วก็ ค่อนข้างให้คะแนนสูงด้วยนะครับสำหรับตัวนี้นะแต่มันก็มีจุดหนึ่งที่แบบว่ารู้สึกว่ามันยังคงธรรมดาไปนิดหนึ่งเนื่องจากว่ากลิ่นเนี่ยมันเป็นโทนที่ไม่ได้มีอะไรที่โดดเด่นมากมายนักนะครับตัวนี้แต่ถามว่าใช้งานได้ดีไหมสำหรับผู้หญิงคือตรงนี้เนี่ยเป็นอะไรที่ค่อนข้างใช้งานได้ดีมากๆเลยแล้วก็กลิ่นค่อนข้างมีเสน่ห์ครับมีความเซ็กซี่เบาๆเนี่ยนะครับสำหรับ Viva La Juicy Gold นะเรามาต่อกันที่ตัวที่2เลยครับกับ Viva La Juicy Noir นะครับตัวนี้เนี่ยเขาจะออกวางจำหน่ายนะครับในปีก่อนหน้านี้ปีหนึ่งนะครับคือปี 2013 นะในรูปแบบของ Eau de Parfum เหมือนกันนะครับก็มี 50 กับ 100 ml เลยนะครับแล้วก็ตัวนี้เนี่ยจะมีลักษณะของขวดพิเศษด้วยคือเป็น Roller Ball 5 ml อะครับตัวนี้ก็เป็นไม่กี่ตัวของ Viva La Juicy นะที่แบบว่าจะมีเป็น Roller Ball นะครับแล้วก็คอนเซปต์เนี่ยเป็นคอนเซปต์เดิมคอนเซปต์เดียวกับตัว Viva La Juicy Gold เลยคือเป็นลักษณะของ Fruity Gourmand Fragrance นะครับก็คือเป็น Floral Fruity Gourmand Fragrance นะคือเป็นคอนเซปต์เดียวกันแต่ผมว่านะ Gold น่าจะเอาคอนเซปต์ของ Noir ไปทำมากกว่านะครับเพราะว่าตัวนี้ออกมาก่อนเนาะ Top Note นะครับเป็น Wild Berry นะครับเหมือนกันเลยเห็นไหมครับแล้วก็จะตามมาด้วยMandarin Orange ที่เพิ่มเข้ามานะครับแล้วก็ Middle Note เนี่ยจะเป็น Honeysuckle ซึ่งก็เหมือนกับตัว Gold เหมือนกันแต่ว่ามีตัว Gardenia และ Jasmine นะครับเพิ่มเข้ามานะตัวนี้นะครับแล้วก็ตัว Base Note เนี่ยจะเหมือนกับ Gold เลยครับคือเป็นคาราเมลวานิลา amber และ sandalwood ครับกลิ่นจะเป็นอย่างไรเรามาลองกันเลยครับก็เปิดออกมาเนี่ยเราจะได้กลิ่นที่เป็นส้มแมนดารินค่อนข้างชัดเจนเลยนะคือเปิดเนี่ย คือออก fruity เลยครับเป็นส้มนะครับเป็นส้มบางๆเลยแล้วก็ตามด้วยกลิ่นครีมๆของวานิลาและจะมีความเบอร์รี่เบาๆนะมีความเป็นผลไม้ที่มากกว่าแล้วก็มีความดอกไม้ขาวๆอมเปรี้ยวนิดๆนะครับกลิ่นนี้เนี่ยมันจะเหมือนกับ เปิดออกมาจะให้ความเป็นส้มชัดเจนมากๆอ่ะ นะครับแล้วก็กลิ่นที่ stable แล้วจะเป็นกลิ่นที่เป็นเบอร์รี่ครีมๆแล้วก็จะมีความ อมเย็นๆนิดๆนะคือมันจะเป็นลักษณะของกลิ่นที่มีความเย็นเบาๆอะครับแล้วก็จะมีความคล้ายเค้กวานิลาเหมือนกันเลยแต่อันนี้เนี่ยมันจะออกแนวเป็นกลิ่นที่มีผลไม้ซึ่งดูหลากหลายกว่านะครับกลิ่นเนี่ยจะออกไปในทางที่น่ารักกว่าแล้วก็ดูเป็นอะไรที่สดใสกว่าเยอะเลยนะฮะเป็นลักษณะของหญิงที่ค่อนข้างจะมีความมั่นใจน่ารักน่าทะนุถนอมเหมือนกับตัวโกเลยแต่ว่าลักษณะของกลิ่นเนี่ยจะมีแฝงความขี้เล่นเล็กๆนะแล้วก็จะอาจจะไม่เรียบร้อยนักนะสำหรับตัวบุคลิกนะครับตรงนี้นะครับกลิ่นพัฒนาไปเนี่ยประมาณ 1-2 ชั่วโมงนะครับ2ตัวนี้ดมเทียบกันแทบไม่ต่างกันเลยนะครับจะเป็นลักษณะของกลิ่นที่เป็นครีมวานิลาแล้วก็ตามด้วยเบอร์รี่เบาๆแต่ว่าความแตกต่างของมันคือนิดนึงก็คือเรื่องของ Noir เนี่ยกลิ่นจะค่อนข้างออกไปในทางสว่างมากกว่า ถึงแม้ว่ามันจะเป็นกลิ่นที่ดูเหมือนจะใช้กลางคืนนะเพราะว่า Noir แปลว่ากลางคืนนะครับคือ มันอาจจะเป็นคอนเซปต์ที่ทำมาเพื่อกลางคืนอะแต่ว่ามันประเด็นคือตัวกลิ่นของมันกลับดูสว่างกว่าตัวที่เป็น Gold ซึ่งน่าจะเป็นคอนเซปต์ที่ทำมาให้กับ การใช้งานแบบว่ากลางวันหรือกลางคืนก็ได้อะไรประมาณนี้อะนะคือ Gold จะดูทึบกว่าเยอะนะครับคือกลิ่นจะออกแนวเป็นกลิ่นที่ไม่ได้ค่อยแบบเปิดสว่างนักอะนะ ตัวนี้นะครับแล้วก็คะแนนของ scent นะครับ2ตัวนี้นะครับขอให้เท่ากันเลยคือ4 เศษ1ส่วน4ดาวนะครับหรือ 4.25 ดาวนะครับตรงนี้เนี่ยก็คือเป็นกลิ่นที่มีความละมุนละไมมีความอร่อยหวานน่ารักแล้วก็ใช้งานง่ายครับกลิ่นมีความ smooth มากๆแล้วก็ค่อนข้างแปลกด้วยแต่ประเด็นคือกลิ่นเนี้ยพอผ่านไปสักประมาณชั่วโมง2ชั่วโมงกลิ่นมันจะออกเป็นครีมๆแล้วก็ไม่ค่อยมีความโดดเด่นอะไรมากนักนะคือกลิ่นเนี่ยมันมีความเซ็กซี่นิดหนึ่งแต่มันยังคงไม่สุดนิดหนึ่งอะครับคือมันจะเป็นลักษณะของกลิ่นที่แบบเหมือนกับค่อนข้างจะมีความคลุมเครือพอสมควรในประมาณที่แบบ ผ่านไปสัก 1-2 ชั่วโมงนะแต่ว่าประเด็นคือมันก็เป็นกลิ่นที่ ให้น้อยกว่า4ดาวไม่ได้อะเพราะว่ากลิ่นเนี่ยค่อนข้างดีเลยแต่ 4.5 ดาวมันก็ไม่ว้าวพออะไรประมาณนี้อะนะก็เลยให้อยู่แค่นี้อันนี้ความเห็นส่วนตัวนะครับ Versatility นะครับ2ตัวนี้ขอให้4ดาวเท่ากันเลยครับเป็นกลิ่นที่ค่อนข้างไปในเชิงที่แบบทางการแต่ก็แอบ casual นะครับมีความหวานน่ารักแล้วก็ใช้ไปเดทได้นะค่อนข้างจะใช้งานได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียวแต่มันใช้งานแบบว่าสมบุกสมบันไม่ค่อยได้ตัวนี้นี่กลางแดดกลางแจ้งอะไรแบบนี้หรืองานหนักๆอันนี้ไม่โอเคนะครับสปอร์ตกีฬาไม่โอเคหรือถ้าเกิดว่าเป็นงานที่ค่อนข้างหรูมากๆเลยตรงนี้ก็จะค่อนข้างเป็นอะไรที่ไม่โดดเด่นมากนักดังนั้นก็จะเป็นอะไรที่ใช้งานได้อยู่ในวงที่ค่อนข้างจะเรียกว่า เชิงที่เป็น everyday use แบบทางการเล็กๆถึง casual เบาๆอะนะครับคือเป็นอะไรที่ไม่ค่อยจะหลากหลายนักแต่ถ้าเกิดจะเข้างานหรูจริงๆอะไรแบบนี้แล้วจะใช้2ตัวนี้ผมแนะนำเป็นตัว Gold นะเพราะว่า Gold จะเป็นอะไรที่ใช้กับโอกาสที่ค่อนข้างเป็นทางการมากกว่านิดหน่อยได้นะครับตรงนี้ Performance นะครับกระจายตัวประมาณ1ฟุตนะครับแล้วก็จะกระจายตัวประมาณเนี้ยไปแบบว่า นานพอสมควรประมาณ 1-2 ชั่วโมงนะครับกลิ่นที่ชัดเจนนะแล้วก็จะกระจายตัวประมาณสักครึ่งฟุตเนี่ยไปเรื่อยๆคะแนน Performance นะครับผมเลยให้อยู่ที่4ดาวครับเป็นการกระจายตัวที่ดีครับแต่ว่าก็ไม่ได้ดีเลิศนะแต่ว่ามันสม่ำเสมอไงคือมันตลอดการออกกลิ่นของเขาเนี่ยมันกระจายตัวสม่ำเสมอเลยแล้วก็จะมีเอฟเฟกต์ดีต่อเหงื่อต่อหน้าร้อนต่ออากาศร้อนต่อลมด้วยนะครับตรงนี้เนี่ยกระจายตัวได้ดีขึ้นในที่โล่งนะแต่ว่ากลิ่นเนี่ยมันกลับไม่ค่อยเหมาะกับโอกาสที่สมบุกสมบันมากนักนะครับตรงนี้เหมาะกับการใช้ในอาคารมากกว่านะ longevity นะครับกลิ่นนี้ work อยู่ประมาณ 3-4 ชั่วโมงนะครับหลังจากนั้นกลิ่นจะค่อนข้างไปในทางแห้งๆนะจะออกแนวเป็นลักษณะของกลิ่นที่แบบมันจะมีความครีมแห้งๆแล้วก็จะมีกลิ่น amber เบาๆ sandalwood บางๆอะไรประมาณนี้คือเป็นกลิ่นที่ติดผิวแบบบางๆอะครับไปอีกประมาณ 6-8 ชั่วโมงหลัง8ชั่วโมงแล้วคือต้องพยายามดมอย่างมากเลยคือกลิ่นเนี่ยค่อนข้างไปไวเหมือนกันนะครับก็เป็นที่น่าเสียดายนะครับว่ากลิ่นเนี่ยเปิดออกมาอย่างดีเลยนะครับแต่ว่าความคงทนเนี่ยอยู่ที่ประมาณ4ดาวเท่านั้นเองคือประมาณ 3-4 ชั่วโมงเท่านั้นเองแล้วก็ ไม่เกิน 8 ชั่วโมงอะนะครับ ก็ถือว่าเป็นความคงทนที่ดีครับ ก็สามารถใช้งานได้แบบว่า ถ้าเกิดว่าต้องการใส่แค่ไปทำงาน แล้วก็กลับบ้านมาไม่ได้มีกิจกรรมอะไรไปต่ออย่างนี้ก็ไม่ได้ทิ้งกลิ่นอะไรมากมายนะครับ ตัวนี้ก็ครอบคลุมนะครับ ประมาณสัก 6-8 ชั่วโมงครอบคลุมอยู่นะครับ ก็สามารถที่จะใช้ได้โดยไม่ต้องเติมนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าจะต้องการให้มันแบบทั้งวันทั้งคืนอะไรประมาณนี้ก็แนะนำว่าพกไปเติมดีกว่านะ ตัวนี้ก็มัน 8 ชั่วโมงปุ๊บคือมันแทบไม่ได้กลิ่นแล้วนะครับสำหรับ 2 ตัวนี้เนาะ ราคานะครับของ 2 ตัวนี้นะครับก็จะราวๆอยู่ที่ประมาณ 2,000 กว่าๆนะในตามออนไลน์นะครับ ส่วนราคาเต็มเนี่ย มันจะอยู่ที่ประมาณ 4,000 นิดๆนะ ประมาณ 4,200 4,400 อะไรประมาณนี้ครับ ตัวราคานะในขนาดที่เป็น 100 ml นะครับสำหรับ Viva La Juicy ทั้ง Gold และ Noir เลยนะ ราคาจะวิ่งๆอยู่ประมาณนี้นะ 2 ตัวนี้เลือกตัวไหนดีนะครับ ถ้าเกิดว่าถามผมเนี่ยผมเลือกตัวที่เป็น Gold นะ เพราะว่า Gold เนี่ยจะค่อนข้างมีความแบบว่าเสถียรของกลิ่นมากกว่า คือกลิ่นมันไม่ค่อยแหลมนะ แล้วก็เป็นอะไรที่เหมือนกับใช้งานที่ค่อนข้างหรูได้ด้วย แล้วก็เหมือนกับกลิ่นอาจจะดูแพงมากกว่านิดนึงนะครับสำหรับตัว Gold เนาะ ส่วน Noir เนี่ยเป็นอะไรที่เหมาะสำหรับการใช้ในที่ที่ค่อนข้างอากาศร้อนนิดนึง ถ้าเกิดว่าต้องการความสดชื่นสดใสที่มากกว่านะครับ Noir เป็นอะไรที่ก็น่าใช้เหมือนกันนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าจะเอาคุ้มเลยเนี่ยผมว่าตัวไหนก็ได้ เพราะว่ามันก็ทนพอๆกันนะครับ แล้วแต่ชอบเลยแล้วกันสำหรับ2ตัวนี้ แล้วถ้าใครนะครับใช้ 2 ตัวไหนอยู่นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Gold หรือ Noir นะครับ ก็สามารถคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นกันได้ใต้คลิปนี้นะครับ ว่ารู้สึกอย่างไรกับกลิ่นนี้นะครับ แล้วถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันครับ ใครที่เข้ามาใหม่ในช่องนี้อย่าลืมกด Subscribe และสั่นกระดิ่งไว้ด้วยครับ จะได้ไม่พลาดคลิปจากทางช่องครับ สามารถพูดคุยกันได้ผ่านทาง Facebook และ Instagram @InScentsTH และสำหรับวันนี้ต้องขอตัวไปก่อน แล้วเจอกัน บาย